หลุดวงในดาราดังปลดพรีเซนเตอร์รถหรูค่ะ งานนี้จะเป็นใครกันแน่ เอ๊ะใครนะปลดฟ้าผ่ามิสซอนอหลุดพรีเซนเตอร์รถแบรนด์หรูเพราะว่าเรื่องเยอะค่ะ มีเรื่องมาให้ขาเผือกได้จับตามองกันอีกแล้วแหละค่ะสำหรับนักข่าวฝีปากกล้าอย่างเต๋าทีวีภูที่มักจะออกมาโพสต์ข้อความเปิดประเด็นข่าวเมาท์มอยร้อนฉ่าของคนในวงการบันเทิงทางอินสตาแกรมของเต๋าทีวีภูชวนให้สายเผือกทั้งหลายได้ตามเผือกกันค่ะอย่างล่าสุดเก้าธันวาคมนักข่าวคนดังได้ปล่อยข่าวเมาส์ละลอกใหม่ว่าเป็นเรื่องของมิสซอนอเรื่องเยอะจนลูกค้าไม่ทนสั่งปลดฟ้าผ่าหลุดพรีเซนเตอร์รถแบรนด์ดังไปแล้วแหละค่ะเอ๊ะงานนี้จะเป็นใครกันแน่แต่ทางด้านของเต๋าทีวีภูได้ออกมาโพสต์ภาพที่ระบุเอาไว้ว่าปลดฟ้าผ่ามิสซอนอเจ้าปัญหาหลุดจากพรีเซนเตอร์รถยี่ห้อดังเรื่องเยอะจนลูกค้าไม่ทนสั่งปลดเป็นการด่วนซึ่งหลายคนก็เอาไปเม้นกันเป็นแถวค่ะว่างานนี้จะเป็นใครกันแน่ต่างก็มีแฟนคลับคอมเมนต์กันต่างๆนานาแล้วค่ะแม่งานนี้จะเป็นใครคงต้องรอชมกันค่ะ